ใส่ได้นี่หว่า โอ้
มะกรูดที่ต่อยกับเมือด
เก็บ อยู่พื้นบ่เห็น
บ่เนาะก็เดี๋ยวอยู่เทิงมันงานนำเอาจักหน่วยผู้
เอาหลายๆ เก็บบักนาวไปโรงเรียนว่าซั่นพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวล้างมือติ
แนวล้างถ้วยน้ำยาล้างถ้วย
โอ้แนวล้างน้ำยาล้างถ้วย
เอาแม่นั่น
ใส่นี่บ่
เอาไปโลดเป็นจังไดมันเป็นแบบ
เอาจักหน่วย
จักแล้วมันวานเอาไปโลดมันมาสิมี
<laughs> กวดเขาแล้ว เก็บบักอันนี้ต่อ นี่ เจ้าของก็สิไปทำงานลูกก็สิไปโรงเรียน ใส่ได้นี่หว่า โอ้ยอยู่สูงแท้เนาะ พี่น้องมึงติล่ะ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ ได้บ่วะนี่ เดี๋ยวเด้อจ้ะ อ๋อมันคือน้อยๆ นี่จ้า อันนี้ได้ละมั้งนี่มันใหญ่
ฟังพวกตากข้าวอยู่หน้าบ้านคุยกัน
นี่ว่าสิบ่เอามันล่ะติอันนี้ ที่กัน เอาออกซะ เออมดก็กัดบัดนี้
อยู่บ้านมีบักนาวต้นหนึ่ง บักกูดสองต้น พอได้เก็บเด้อจ้า
อุ้ยได้หลายอยู่ บักปัวมันอัน ตอแหล เออ ข่อยได้ยินแต่ว่าถืกดามขาดกูเดียว <laughs> นี่พี่น้อง เออโอ้ <laughs> จ่งไว้แหน่ ไว้ถ้าล้างมือเนาะเรา ไปโรงเรียนส่ำนั่นล่ะ โอ้ย ฝุ่นก็แม่ใหญ่อยู่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องคือสิเอาถึง นั่น โอ๊ย บ่ถึงดอก เอาอันนี้ซะให้มันแล้ว แล้วก็พอเนาะ หอม นี่มันติดอยู่มือนี่หอม พี่น้องพอละส่ำนี่ เอาส่ำนี่ล่ะ สิไปเฮ็ดงานเดะบัด ฮะ ลูกข้อยสิเอาไปเฮ็ดน้ำยาหยังบุอยู่โรงเรียน
น้ำยาหมักผมบ่
น้ำยาล้างจาน
บ่ ไปเก็บอยู่เฮือนก็มี มีอยู่ไหม
พวกตากข้าวมายืนเว้านำ
ไป นี่ส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวไปให้ลูก เจ้าของก็สิไปเฮ็ดงานเดะบัด ขอบคุณทุกคนนะจ้า มื้อนี้สวยสวยสวย ข้าวบ่ทันได้ห่ออยู่ นั่น ขอบคุณค่ะ